มีเรื่องเล่าจากน้ำผึ้ง มีคนบอกว่า ซื้อน้ำผึ้งไปแล้วเขาผสมน้ำตาล เพราะว่าจะมีเกล็ดน้ำตาล ติดแบบนี้ จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะ นี่คือน้ำผึ้งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรายืนยันได้เพราะว่าเราเป็นคนผลิตเอง เราเป็นคนเลี้ยงผึ้ง เราก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่า อันที่เป็นเกล็ดแบบนี้คล้ายๆน้ำตาล ก็คือน้ำผึ้งบริสุทธิ์ ไม่ผสมอะไรเลย อันนี้เป็นผึ้งโพรงนะคะ ผึ้งโพรง จะเรียกว่าเลี้ยงก็คงจะไม่ถูกเนาะ เขาเรียกว่า เราทำ ทำบ้านให้แล้ว ล่อเขาเข้ามาอยู่ แต่เขาหากินเองหมดเลย เราไม่ได้เลี้ยงด้วยน้ำตาลหรือว่าอะไรเลย เขาหากินไกล หากินจากต้นไม้ ดอกไม้จากป่า พอเราเก็บในช่วงที่ เขาเรียกว่าน้ำผึ้งช่วงเดือน มีนาเมษาเป็นช่วงที่ไม่มีฝน น้ำผึ้งก็จะมีความบริสุทธิ์ไม่มีน้ำเจือปน พอเราเก็บไว้ได้ สักระยะหนึ่งมันก็จะมี เกล็ดน้ำตาลขึ้นแบบนี้ มันไม่ได้ผสมน้ำตาลนะคะ บางคนเขาเข้าใจผิดเขาคิดว่า เป็นน้ำผึ้งผสมน้ำตาลมันไม่ใช่ อันนี้คือผึ้งโพรงเป็นผึ้งป่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลย พอเราเก็บได้สักพักหนึ่งมันก็จะเป็นน้ำตาลขึ้นติดตรงก้นขวดแบบนี้ นะคะ ยืนยันได้เลยนะคะว่าเป็น น้ำผึ้งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ บางคนเขาสงสัยมาว่า เอ๊ะ ได้ของปลอมหรือเปล่า มี มีเกล็ดน้ำตาลด้วยผสมน้ำตาลหรือเปล่า อย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วมันไม่ใช่ มันก็ มันเป็นน้ำผึ้งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ มีความหวานเพราะว่าความหวานเขาเยอะไง ไม่มีน้ำไม่มีอะไรผสม มันก็จะ เกาะตัวเป็นน้ำตาลได้เร็ว เป็นเกล็ดน้ำตาลเลยเห็นไหมคะ อันนี้มาเล่าให้ฟังค่ะ เพราะว่าเป็นคนเลี้ยงผึ้ง เลี้ยงเองค่ะ เลยรู้ รู้ว่า มันไม่ได้ผสมน้ำตาลอย่างที่เขาพูดกัน เนี่ยค่ะ อันนี้ จะขึ้นแบบนี้เลย เป็นเกล็ดเกล็ดเกล็ดแบบนี้เลย ของแท้นะคะ